คือเรามองเขาอย่างเท่าทันว่า เราเพลี่ยงพล้ำอะไรเขาถึงสามารถจะใช้จุดอ่อนของเราอันนี้มาขยายแผลได้
ครับ
แล้วก็พยายามปกป้องมากกว่าในขณะเดียวกันก็ดูด้วยว่าในขณะเดียวที่มันมาขยายแผลเราตัวเองก็มีแผลเหมือนกัน ใน EU ก็มีแผลตั้งเยอะถ้าเราไปมองดูเช่นยกตัวอย่างประเทศเนี่ยจุดอ่อนของเขาเรื่องสเปนโปรตุเกส
ครับ ครับ
ที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจขึ้นมาเรื่องความแตกแยกในกลุ่มประชาคมยุโรปที่บางประเทศก็อยากจะแยกออกมาอีกแล้ว พวกนี้ก็เป็นจุดแตกแยกเขาแม้แต่ในอังกฤษท่านดูสภาพสหราชอาณาจักรเนี่ย สกอตแลนด์ก็ยังไม่ค่อยอยากจะอยู่เลยถึงขนาดเกือบจะหลุดออกมาแล้วนะ
ครับ
ทำประชามติแต่ว่ายังแพ้ชนะกันอยู่ก็เลยได้ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรอยู่พวกนี้ เป็นจุดที่เราจะแสวงประโยชน์ทั้งสิ้น นอกจากนั้นแล้วประเทศที่เติบโตขึ้นมาใหม่ประเทศในแอฟริกาประเทศในตะวันออกกลางประเทศในอเมริกาใต้ถึงแม้เขาเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาบ้างแต่ยังไงก็ตามเขาต้องกินต้องใช้ต้องซื้อสินค้า ถ้าเราเข้าไปยึดพื้นที่ได้ก่อนเข้าไปแทรกแซงยึดตลาดได้ก่อนเนี่ยเราก็สามารถจะลดแรงกดดันจากประเทศใหญ่ๆลงไปได้เพราะว่าความเติบโตของตอนออกซึ่งเริ่มที่จะฉาย รังสีขึ้นมาอีก มันทำให้โอกาสของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะถูกบังคับโดยพวกฝรั่งตาน้ำข้าวซึ่งฝรั่งเนี่ยก็เพิ่งเติบโตขึ้นมาแค่ประมาณ200ปีนี่เองนะไม่ได้ยาวนาน เอเชียเราเติบโตมา 5,000 ปีแล้วถึงแม้จะทรุดโทรมไปบ้างบางส่วนเนี่ยแต่อดีตที่เข้มแข็งเนี่ยมันสร้างวิธีคิดแล้วก็หล่อหลอมจิตใจของเราให้สามารถจะยืนอยู่ได้และเราก็ต้องเอาตัวรอดได้ต่อไปครับ
จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้ถ้าพี่น้องประชาชนเฝ้าติดตามก็จะทราบว่ามิติด้านความมั่นคงเท่าที่ท่านอาจารย์ได้มาเล่าให้ฟังใน หลายๆสัปดาห์ต่อเนื่องกันมานะครับว่าจริงๆความมั่นคงมีมิติ หลายมิติมากแล้วคนที่มีความเข้าใจเวลานี้ดูเหมือนจะแตกต่างกันทั้งในเรื่องของมิติด้านความมั่นคงโดยมุมมองของผู้สื่อข่าว โดยมุมมองของนักการเมือง โดยมุมมองของพ่อค้าส่งออกและแม้แต่ชาวประมงและคนไทย มิติด้านความมั่นคงตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเดียวกันที่มองเห็นภาพตรงกันเนี่ย อาจารย์มองว่าเราน่าจะเริ่มต้นยังไง
ก็คือหันมามองใหม่มองยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ประโยชน์ของตนเองหรือกลุ่มของตนเอง
ครับ
ทำอะไรก็ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสเอาไว้
ครับ
นั่นแหละก็คือความมั่นคงแล้ว ท่านไม่ต้องคิดว่าถูกหรือผิดไม่ต้องสงสัยในพระบรมราโชวาท
ครับ
ไม่ต้องสงสัยในแนวพระดำริ ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสทุกสิ่งที่พระองค์ดำริขึ้นมานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองโดยปราศจากผลประโยชน์พระองค์เนี่ยทุ่มเทพระวรกายพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง
ครับ
งั้นถ้าหากเรามีความเชื่อมั่นอย่างปราศจากข้อสงสัยแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆมันจะลดน้อยลง ปัญหาของเราก็คือว่าเราแตกแยกมากมายแล้วถูกยุแยให้สับสนแล้วคนไทยหูเบา
ครับ
เชื่อคนง่ายอย่างใน Facebook เห็นว่าเขาแชร์อะไรมาก็ไม่รู้ก็ส่งต่อไปฮะไม่รู้เรื่องแล้วครับเห็นเขาด่าก็ด่าบ้าง
ไม่ตรวจสอบ
ไม่รู้รายละเอียดว่ามันเป็นมายังไงวิธีคิดเป็นยังไงหลักการเป็นยังไง อย่างกรณีของอะไรที่มีอุบัติเหตุ เด็กผู้หญิงขับรถไปชนรถตู้อะไรต่างๆแล้วมีคนตายเยอะแยะ
ครับครับ
เราลงอาญาก็วิจารณ์ไป ว่า ตัดสินไม่ยุติธรรมแต่ถ้าไปมองคำตัดสินจริงๆจะเข้าใจว่าทำไมศาลตัดสินอย่างนั้น
จะมีรายละเอียดค่อนข้างมากครับ
เขามองเจตนาเขามองสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆมากมายนะฮะ งั้นถ้าหากสงสัยก็ต้องไปขยายไปสืบค้นดูไม่ใช่ไป อ่านหัวข้อเรื่องไอ้ สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการสร้างการโฆษณาชวนเชื่อ และการทำลายสังคมได้เป็นอย่างดีเลย แต่มันจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ได้แต่ละสังคมในสังคมที่คนมีความรู้มากๆเนี่ย เช่นชนชั้นกลางเยอะๆเนี่ยเขาไอ้สื่อพวกนี้ไม่ค่อยมีความหมายหรอกเพราะว่าเขาคิดเองได้ แต่สังคมไทยไม่ใช่สังคมไทยเป็นสังคมหูเบาสังคมชอบด่า
ครับ
เห็นอะไรมาถ้าหากด่าแล้วด่าได้ก่อนโดยขี้ปากของคนใน Facebook ตำรวจ รัฐบาล และอะไรอีกแล้วก็ไอ้กรณีอาชญากรรมต่างๆที่ยกกันขึ้นมานะฉะนั้นไอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันสามารถจะตั้งข่าวสัก 2-3 บรรทัด ปล่อยออกไปโดยคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความคิดไอ้นี่ก็รับลูกต่อไปขยายผลไปเรื่อยๆนะครับมันจึงปั่นป่วนจนทุกวันนี้นะครับ
จะหมายถึงว่าคนไทยวันนี้ถ้าเรามองถึงภาพรวมก็คือยังศึกษาทำความเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆน้อยเกินไป
เราไม่รู้จักการวิเคราะห์การสังเคราะห์
ครับ ครับ
การวิพากษ์การเปรียบเทียบ ถ้าเราสามารถจะวิเคราะห์ได้ข่าวนี้มาจากอะไรองค์ประกอบของมันคืออะไรจุดประสงค์ของมันควรจะเป็นยังไงเราข้อเท็จจริงทั้งหมดมารวมกันเข้าเป็นการสังเคราะห์องค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยพวกนี้มันมีวิธีคิดอยู่
ครับ
แต่เราไม่ได้ฝึกอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนเราเรียนเราเลยไม่แค่ครูสอนแล้วเราจะจำแล้วเราจะเขียนคำตอบอย่างที่ครูบอกแล้วครูก็จะให้คะแนนเรา
ครับ ครับ
ฉะนั้นการคิดมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าเราก็เอาสิ่งที่ครูบอกไปตอบครู
ครับ
และครูก็จะให้คะแนนเต็ม และวิธีคิดแบบนี้มันทำให้เราเป็นแบบนี้นะครับ
งั้นการศึกษาความเข้าใจที่จะต้องไปดูงานหรือเดินทางไปด้วยกันเป็นลักษณะ dynamic ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งใช่ไหมครับที่จะ
ครับผมต้องการจะทำแบบนี้นะครับเพื่อว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็เป็นการนำเสนอวิธีคิดทางยุทธศาสตร์
ครับ ครับ
ถ้าเราคุ้นเคยวิธีคิดแบบนี้เราจะมองภาพแตกต่างไปจากคนทั่วๆไปเพราะเรามองในแง่ของสถานการณ์ของมันเรามองถึงองค์ประกอบของมันข้อเท็จจริงหลักการเป็นยังไงและทำให้เรามองภาพออกมาว่า
ครับ
ในอนาคตมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้
ครับ
เราจะไม่วิจารณ์สถานการณ์เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ปากซอยที่นั่งคุยกันในร้านกาแฟเวลาพักผ่อนอ่านหนังสือพิมพ์ไปก็คุยกันเหมือนกับรายการเล่าข่าวทั้งหลายหรือว่า รายการวิทยุที่เอาข่าวหนังสือพิมพ์มาอ่านแล้วก็วิจารณ์โดยใช้สามัญสำนึก
ครับ
พวกนี้ไม่มีประโยชน์มีโทษด้วยเพราะว่า เขาไม่มีความรู้เรื่องหลักการเขาอาจจะวิจารณ์ผิดแล้วคนก็จะเชื่อถือเพราะว่าท่าทางน่าเชื่อถือ
ครับ
เป็นการคนจัดรายการที่มีคนติดตามเยอะน่าจะพูดถูกทำนองนี้ที่จริงหลายเรื่องเขาพูดผิดเพราะเขาไม่มีหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์นั่นเองครับ
งั้นการเข้าถึงในสิ่งเหล่านี้หรือทำความเข้าใจศึกษาร่วมกันก็จะเป็นแนวทางให้ เราเข้าใจสถานการณ์แล้วทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งใดๆก็ตามโดยปราศจากอคตินั่นคือประโยชน์ของบ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นและท่านใดที่สนใจนะครับที่จะไปร่วม กิจกรรมในวันอาทิตย์นี้ก็ติดต่อที่ท่านอาจารย์ได้โดยตรง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะเห็นว่าสถานการณ์ที่ต่างประเทศกดดันเหล่านั้นก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะไม่พอใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความรักความเข้าใจความสามัคคีของคนไทยด้วยกันเท่านั้นที่จะช่วยทำให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นและผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ข้อสำคัญก็คือขอให้คนไทยทุกคนนะครับศึกษาเหตุการณ์แล้วให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ก็เชื่อว่าความสามัคคีจะนำพาประเทศผ่านพ้นไปสู่การพัฒนาได้ วันนี้เวลาของรายการหมดลงผมได้เลิกเหมือนและทีมงานช่อง 13 สยามไทยท่านพลตรีดร.อนุชาติบุญนาคต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ